ลืมใส่หน้าปก กลับบ้านค่ะ เลิกงานละ วันเลิกบ่ายสองโมง ต้องรีบปั่น เพราะว่า นัดหมอ นัดหมอไว้บ่ายสามโมง หมอนัด ไม่ใช่นัดหมอ หมอนัดบ่ายสามโมงค่ะ ไอนะคะ บางทีก็ไอแห้ง บาง บางทีก็ไอมีเสลด ไม่ยอมหายสักที ก็เลยโทรไปหาหมอ หมอก็เลยนัดวันนี้บ่ายสามโมง ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงสี่นาที ชมบรรยากาศค่ะ อากาศดีมากเลยพี่น้อง ข่อยใส่สันเด้อ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นขาบ่ นี่ ใส่สันปั่นจักรยานเด้อค่ะ อากาศดี ของปีแรกนะคะ ที่ได้ใส่สั้นเนี่ย แต่ก็เช้าก็ต้องมีเสื้อกันหนาวนะคะ กางเกงขายาวเนาะ กางเกงอุ่น สวัสดีค่ะ คุณวรช่อง เป็นจังใดสบายดีบ่ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณ โอ้โอโอ้โอช่วงนี้ ช่วงนี้เอ่อเป็นเวลาเลิกงาน รถก็จะเยอะหน่อย โอ้ย น้องเทพลีโอ เป็นจังไดหวัดดีจ้า ขอบคุณขอบคุณ เป็นจังไดแน่ เลิฟสองขอบคุณค่ะ ไม่เห็นพี่ใส่สั้นเลยมาเลยใช่ไหม <laughs> เออ ไม่มีไอ้นี่ด้วย ไม่ไม่ได้ใส่อะไรเขาเรียกอะไรอะเดินอย่างน้ออีตานี่ คือทอดคือการคือทอดคือการไปเล่นทางใดเนาะนักร้องนักแสดงนี่ พอไม่ได้ไปหาแล้วมันก็เงียบเลยเด้ค่ะ มันก็เหมือนออกจากระบบเลย มันไม่มีเด้งคงเด้งขึ้นเลย เราไม่ไปนะ ถนนใหญ่รถเยอะ รถเยอะมากเลย ไปถนนเล็ก Stay <laughs> ไปถนนเล็กค่ะทุกคน รถเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง เอ่อ ได้เวลาเลิกงานเนาะ ได้เวลาเลิกงานที่นี่ คนที่นี่ บ่ายสองโมง โอ้ย ดีจังค่ะทุกคน แดดบด ถ้าไม่บดนี่ โอ้โห ผิวไหม้เด้อสวัสดีค่ะป้าดา ดูค่ะ รถ รถเยอะมาก ขอบคุณนะคะป้าดา อ้าว ห่วย โอ้ย ไม่ให้ไปว่ะสั่น เขาทำทางอ่ะ ฮ่า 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 โอ้ my god เอา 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 ทำไปถึงไหนนี่ ฮะ โอ้ย ทางดีๆ แล้วก็ทำ โอ้ย เงินหลายเนาะ ประเทศเดนมาร์กนี่ ไป ไปละ โอ้ย อาจัก เพิ่น เอา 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 ลม เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไส คือเฮ็ดตลอดแนว โอ้ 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 โอ้ย สันปั้นนี่กะ กะ จันลัน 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 จันสันตัวนี่ ว้าย บอกบอกกล่าวกันเลยเนาะ พุ่นฮอดพุ่นพี่น้อง ไกลแล้ว เอา ไป ไอ้ สูเอ้ยสู เงินหลายเนาะรวยเนาะประเทศเดนมาร์กโอ้ย จึกจึก จึก เออเออ <laughs> ดีนะที่มีเบาะ <laughs> ถ้าไม่มีเบาะนี่ร้องอ้าวเลยเด้ โอ้ย โอ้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  เฮ็ดกันได้เนาะพี่น้อง ข่อยละเงิด เบิ่ง ถนนดีๆจังสี่เด้ เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหยัง <laughs> โอ้ย ข่อยละเงิด ไป โอ้ย แบบรถวิ่งเลยใช่ไหมป้าดา <laughs> โอ้ยเนาะ <coughs> ดีนะจักรยานมีอานพี่น้อง จังสั่นก็มีแห้งยาวสันตัว <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ดากดากพังแม่นบ่ <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ สายนกเป็ดน้ำอยู่ใส พูน <coughs> หลายคักอยู่ในน้ำ <coughs> ไอแม่พี่น้องมันมัน มันไม่ได้อยู่อยู่ริมริมอ่ะมันไปอยู่ตรงเกาะกลาง อีหล่านี่ปั่นจักรยานไปนี่มีมีอ่านมาเนาะนี่ นี่นะคะ ดูลูกเป็ด นี่ เป็ดน้อย กลับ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนั้นสัญญากับเขาว่า จะเอาขนมปังมาให้เขา เดี๋ยวก่อนหาก่อน แล้วก็จะรีบกลับด้วยนี่ อยู่ไม่ถึง ห้านาทีนะพี่น้อง ขนมปังให้เป็ดน้อยก่อน สัญญาว่าจะเอาขนมปังให้เขา มาเร็ว มาเร็ว มาพาลูกมา มา มาทำไม มาทำไม มามาไปเด้ โอ้ย คือนอนกันอยู่หันล่ะพี่น้อง แม่กาว เอาคือ คือจังหวะสั่น นั่น นั่นแม่เขาพามาแล้ว มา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  เอา ไปแล้ว เพราะว่าต้องรีบไปหาหมอค่ะทุกคน แม่กาวหวัดดีนะหวัดดีนะหวัดดีทุกกำลังใจเลย เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ฝนตกแม่กาว ก่อนย่านันออกจากบ้านเนาะ ฟ้าร้องสนั่นหวั่นไหวเลย ก่อนออกจากบ้านพอได้เวลาออกจากบ้านตีห้าก็มันก็หยุดเนาะ ไม่เปียกฝน อยากให้ตกลงมาสักอาทิตย์หนึ่งอะแม่กาว เห็ดมันจะได้ขึ้น นี่เขาปัก เขาสิเห็ดหยังน้อนี่ เขตนี่ นี่ไม่ จะทำที่พักอะไรไม่รู้เลยนี่ ดูเขาย้ายโต๊ะเข้าไปนั่งข้างใน ทีแรกมันอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร ทางนี้แห้งแล้งอ่ะป้าดา อยากให้ฝนตก ดินแห้งมากเลย ดูแอปเปิลค่ะทุกคน ให้แดงไปหมดเลย ดกกี่หลีพี่น้อง แดงจึงครึ่ง อันนี้ก็หล่นทิ้ง ไม่มีใครกินนะ น้องลีโอ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ ได้ลงคลิปมั้งเปล่า ได้ไลฟ์ได้ลงคลิปมั้งไหม ปั่นปั่นจักรยานสวนลมน้องลมแรง ได้ยินบ่ โอ้ยตรงนี้เยอะมากตรงสะพาน แต่รีบไง ก็เลยไม่ได้พาไปดูนะคะ เยอะมาก เนี่ยเขาจะทำอะไรพี่น้อง จะมีหนังกลางแปลงบ่ อ้าวปิดมองนี่อีก สูนี่ก็ได้ โอ้เนาะ ชน ชนตรงนี้ ชนแบบอะไรอะ ทะลุสามมิติ จะลงน้ำเด้อล่ะ โอ้ยเนาะ ลำบากเนาะ พรุ่งนี้ก็คงไม่ได้มาทางนี้แล้วคงไปทางถนนใหญ่ ไม่ชอบเลยถนนใหญ่รถเยอะ ดู กันเห็นหยัง โอ้ยเนาะ สิบาตาย นี่ถนนดีๆจังสี่ก็เฮ็ด โอ้ย ไม่ได้ลงเลยครับ เป็นจังไดบ้านนั่น มันคือเยอะ ยอดซับก็หลายอยู่เป็นหยังบ่ลงเรื่อยๆ เขาบอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้ เอ่อมีการเคลื่อนไหว มันจะถูกปิดจริงไหม อันนี้พี่รู้ฟังเขา โอ้ยทางโน้นไม่อยากให้ตกว่าซานเป็นหยังแม่กาว <coughs> อยู่แต่ในบ้านก็บ่อยากให้ตกติ นี่ นี่ไง อันนี้หงส์ลูกหงส์กับหงส์ แล้วก็เป็ดน้อย โอ้ย จริงไหมแม่กาว เนาะช่วงที่ว่าแม่กาวไปเอ่อไปไทยเนาะ แล้วก็กลับมาก็เงียบเลยอ่ะ เงียบจริงๆอ่ะ นี่ลูกระนาดก็แล้วก็มีเนินจังสี่น้ำเด้อพี่น้องนี่ เอ้ย จักว่าสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง ลำบากคนปั่นคนขี่ ไม่ได้เคลื่อนไหว อ้าวจริงเหรอ ต้องถึงขนาดเก็บชั่วโมงใหม่เลยเหรอ ก็จริงแหละ ขนาดลงทุกวัน ขนาดลงทุกวัน ชั่วโมงก็ หัวทิ่มหัวตำอย่างเดียวอะ ไม่ว่าทั้งชั่วโมงทั้ง เวลา ทั้งผู้ติดตามหัวทิ่มอย่างเดียว กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสลึงนี่โอ้โห ยากเย็นเข็นใจนะพี่น้อง อย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ไหวอะท้อเลยอะ หัวทิ่มหัวตาม แม่กาวเดือน เดือนเดือนที่ผ่านมาได้เท่าใดได้เท่าใด ได้เงินเดือนเท่าใด ย่านันนี่ก็ เอ่อปีละครั้ง เงินเดือน ทำไป ค่าน้ำค่าไฟ <laughs> ค่าแบตเตอรี่ ค่าอินเทอร์เน็ต ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย <coughs> ของย่านี่อีกนาน ของย่านี่อีกนาน คิดว่า สองถึงสามเดือนอะ ถ้าคลิปไม่ปังก็ ประมาณสามเดือน ของขวัญปีใหม่ซะ <laughs> ค่ะค่ะเดี๋ยวก็จะลงแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะลงแล้วเพราะว่าใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีกไม่ถึงสิบนาที ขอบคุณนะคะน้องเทพลีโอ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเบิ่งแยงคิดงอดคิดฮอดคิดฮอดคือเก่า นี่ผู้หญิงนะ เนื้อแน่นมาก โอ้ยสวนลมพี่น้อง ลมพัดต้อง ป้าไก่ก็ จะได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ แกบอกว่าเดือนหน้า เนี่ยเดือนนี้แหละเดือนเดือนนี้แหละไม่ใช่เดือนหน้าเดือนนี้แหละ เดือนนี้ตัดยอดน่ะ แกบอกว่าจะได้อยู่เนาะ ก็ดีใจกับแกด้วย ยานันต้องทำให้ได้เท่าไหร่อ่ะ นะ ยี่สิบห้าเหรียญ เดือนนี้ แต่ไม่ได้หรอก เพราะว่า เดือนเดือนหนึ่งฟลุกจริงๆเดือนที่แล้วได้สิบแปดเหรียญ ถ้าเดือนนี้ฟลุก ก็เดือนนู้น <laughs> ถึงจะได้ แต่ส่วนมากจะได้แค่ห้าหก ส่วนมากจริงๆก็จะได้แค่ห้าหกเหรียญ ต่อเดือน มันน้อยมาก ก็อยากจะบอกว่าไม่น้อยได้ไง <laughs> คลิปละ สามสี่ สี่เซนไว้สั่น โอ้ยลมก็ได้ ใช่ใช่ โอ้ยยาก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละแม่กาว เพราะความสุขของเราเนาะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ว่าไปหาช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ด้วยงานด้วยเวลาด้วยอะไรหลายๆอย่าง แต่ตอบตอบหลังบ้านช้าเพราะว่า เพราะว่าทิ้งไว้ไงยังไม่ได้ไปเที่ยวหา ก็เลยต้องแช่ไว้งั้นก่อน ก็จะได้รู้ว่า ใคร ใครมาเที่ยวหาอะไรประมาณนั้น จะเลี้ยวหรือจะไปไหนสองคน เลี้ยวก็เลี้ยวไม่เลี้ยวก็จอด จะให้ลูก ขับรถพาพี่สาวสวัสดีค่ะ เออดึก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  ทานข้าวยังคะพี่สาว
Kortskiltet eller helt
ดูค่ะ โอ้ธรรมชาติสวยงามตรงนี้ นกเอยเออเยอะมาก กี่นาทีล่ะ โอ้ยเหลืออีกสิบห้านาทีพี่น้อง ตายแล้ว อีกสิบห้านาทีต้องออกจากบ้าน บอกกับลูกว่าออกจากบ้านสี่ เอ่อ บ่ายสองโมงสี่สิบ ตอนนี้อีกสี่นาทีก็ครึ่ง จะไปทางสั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปหาหมอ เดี๋ยวจะบอกว่า พาด เจ้าขึ้นมาใส่สันแท้ โอ้ยเสมอหูแล้วมือนี่ อากาศดี สั้นเสมอหูเลยค่ะ กางเกงแม่กาวที่ว่าใส่ใส่ออกกำลังกายน่ะ ยังไม่ทันเอ่อไม่สั้นเท่าของย่านะ ของย่าสั้นกว่า <laughs> แต่สั้นก็ดูดี ไม่ได้โป๊ ดูนกกระจิบนกกระจิบ <laughs> แล้วก็บอกย่าก็บอกว่าสั้นเสมอหู คือบอกว่า คืออยากจะบอกว่า I don't care น่ะนะ อยู่ที่นี่เขาไม่ได้มามองและเบะปากเด้ เขามองว่าสวยเด้ เย็นสบายใช่ไหม ใช่ใช่ใช่แม่กาว อากาศมันร้อน พอใส่แล้วมันก็เย็นสบาย ดูวันนี้ขนาดขนาดลมแรงนะ ยังยังไม่หนาวเลยนะ วันนี้ย่าโมโหให้เพื่อนร่วมงาน ก็ตะโกนใส่เลย โอ้ยเราผักแพ็คไส้กรอกคนเดียวเป็นตัน มันทำทำสองคนไม่ถึงห้าร้อยโล แล้วไม่ยอมไปช่วยเรา <coughs> ยากขึ้นเลย เหนื่อย โอ้ยแอปเปิลดูค่ะ ลูกเบ้อเร่อเลย ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ถึงบ้านแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone ขอบคุณพี่สุขอบคุณแม่กาว ขอบคุณน้องลีโอ ขอบคุณคุณวันละช่องนะคะ ขอบคุณป้าดา ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ Thank you to everyone สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ